ตอนนี้เรากลับมาอยู่กันใน Overwatch Talk นะครับ ก็มาอัปเดตข่าวสารนะครับ ข้อมูลที่หลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับ คือผมได้พูดถึงนิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆ เมื่อหลายคลิปที่ผ่านมาว่า Symmetra นั้น ทีมสร้างนะครับทีมพัฒนาเกมเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีแผนสำหรับตัวละครตัวนี้ที่จะมีการปรับ skill นะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นการปรับแบบ rework เลยนะครับ ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ฟังในคลิปก่อนๆที่อาจจะพูดถึงเอาไว้บ้างนะครับ ก็จะมาเท้าความให้ฟังนะครับ คือ ทั้งผู้เล่นและผู้พัฒนาเนี่ยรู้ดีว่า Symmetra ตัวละครที่เก่งนะครับ การยิงคลิกซ้ายของเธอนั้นทำ damage ได้อย่างรุนแรง สามารถฆ่าแท้งบางตัวได้เลยนะครับ ตัวละครแบบ Tracer หรือตัวละครที่บางๆเนี่ยก็สามารถฆ่าได้ไม่ยากนักนะครับป้อมปืนของเธอนั้นสามารถวางได้ 6 อัน ซึ่งมีประโยชน์มากนะ teleport ของเธอนั้น สามารถทำให้ทีมกลับมาสู่ Objective ได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ปัญหาของตัวละครนี้ครับก็คือมันมีเงื่อนไขในการใช้ค่อนข้างเยอะครับ เงื่อนไขในที่นี้ก็คือมันเก่งแต่ว่าถูกเลือกมาใช้ในบางสถานการณ์เท่านั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คนมักจะเล่น Symmetra กันในด่านของ Defense นะครับ ซึ่งเขาก็จะเล่นกันใน Defense จุด A เพราะว่าจุดเกิดมันค่อนข้างไกลนะครับ แล้วการมี teleport เนี่ยก็ช่วยให้สามารถเข้ามาเสริมทัพได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ทีนี้ครับทันทีที่จุด A เสียไปนะครับ คนที่เล่น Symmetra ก็มักจะเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่น เพราะว่าเมื่อจุดเกิดมันอยู่ใกล้เนี่ยมันก็ teleport ก็จะมีค่าน้อยลงนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่ายิ่งเกมดำเนินไปนานเท่าไหร่นะครับป้อมskill ultimate teleport เนี่ยก็จะมีคุณค่าน้อยลงเรื่อยๆนะครับ หรือแม้แต่ในด่านโจมตีซึ่งคนไม่ค่อยจะได้ใช้กันเท่าไหร่สำหรับ teleport นะครับรวมไปถึงด่านของ capture ด้วย ซึ่งการที่ตัวละครหนึ่งตัวนั้น skill ultimate มีค่าเท่ากับ0เนี่ยเป็นอะไรที่เลวร้ายมากนะครับ ถึงแม้ว่าการโจมตีของเธอนั้นจะยังดีอยู่ แต่ว่าด้วยความที่ Symmetra เป็นตัวละครที่ค่อนข้างบาง แล้วก็ด้วยหน้าที่ของเธอมันคือ support นะครับและไม่สามารถทำหน้าที่นั้นได้เนี่ย นั่นทำให้เกิดการแก้ skill ตรงนี้กันขึ้นมา skill ส่วนแรกเลยครับที่ได้การแก้ไขนั่นก็คือการยิงแบบคลิกซ้ายนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเล่น Symmetra จะรู้ว่า Symmetra เนี่ยมีการโจมตีคลิกซ้ายที่ค่อนข้างจะเป็นระยะใกล้มากนะครับ ผมคิดว่าอันนี้คือผมไม่ได้ดูข้อมูลนะ แต่ว่าคิดว่าระยะการยิงคลิกซ้ายของ Symmetra เนี่ยน่าจะไกลระดับเดียวกันกับวินสตันซึ่งนั่นหมายถึงว่า ไกลกว่าระยะประชิดนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่ามันมีความยิงง่ายเข้ามาเกี่ยว แล้วก็ได้เรื่องของความแรงเข้ามาเสริมนะครับ ส่วนที่มีการปรับเข้ามาครับก็คือทางทีมสร้างเนี่ยจะทำให้มันไกลขึ้นนิดหน่อยนะครับ เขาย้ำชัดนะครับว่า Symmetra เนี่ยยังคงเป็นตัวละครที่ตีใกล้นะครับสำหรับการคลิกซ้ายนะครับ ยังคงยิงในระยะใกล้มากอยู่นะครับ การที่เพิ่มระยะขึ้นมาไกลนิดนึงเนี่ยไม่ได้ทำให้เธอกลายเป็นยิง beam แล้วแบบไกล แบบฆ่าตัวไกลๆได้ก็แล้วกันนะครับ ก็แค่ปรับให้มันเล่นได้ง่ายขึ้นสำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่าการยิงคลิกซ้ายมันใช้ยากหรือว่ามันเล่นแล้วไม่สนุกครับ ต่อมาครับมาดูที่ skill shift ซ้ายก่อนก็แล้วกันนะครับก็คือ skill วางป้อมปืนของซิมิตาครับโดยปกติแล้วถ้าเป็นในตอนนี้ที่เราเล่นกันนะซิมิตานั้นสามารถถือป้อมไว้ในมือนะครับได้ 3 อันนะครับสามารถวางได้มากสุดใน map นะครับคือ 6 อันถ้าว่าวางเกินกว่านั้นนะครับป้อมอันที่ 1 ก็จะกลายเป็นป้อมอันล่าสุดแทนนะครับก็จะได้ 6 อันเท่าเดิม ทีนี้เนี่ยส่วนที่เขาจะมีการเปลี่ยนออกไปครับก็เพราะว่า ซิมิตามันใช้เวลาพอสมควรกว่าที่จะ นับ cooldown แล้วก็สะสมป้อมขึ้นมาอีก 3 อัน เพื่อที่จะวางให้ครบ 6 อันในฉากนะครับหรือบางครั้งเนี่ยวางไปแล้ว 3 อันกว่า 3 อันแรกมันจะ cooldown เพื่อวางให้ครบ 6 ได้เนี่ยไอ้3อันแรกก็ดันโดนยิงทิ้งหมดแล้ว ก็เลยแปะได้ไม่ครบสักทีนะครับปัญหาตรงนี้ก็จะน่าจะมีน้อยลงนะครับเพราะว่าซิมิตานั้นจะสามารถถือป้อมไว้ในมือได้ 6 อันนะก็คือถือไว้ 6 อัน แปะได้ 6 อันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวซิมิตาที่มักจะถูกเลือกมาในเกมป้องกันเนี่ย จะได้สิทธิ์ในการเริ่มเดินก่อนอยู่แล้ว ถูกไหมก็จะสามารถเตรียมพื้นที่ได้นะครับ ก็จะสามารถวางป้อมได้หมดเลยทั้ง 6 อันครับ ไม่ต้องมานั่งรอ cooldown หรือว่าอะไรอย่างนั้นแล้ว ต่อมาครับ skill E นะครับเป็นหนึ่งใน skill ที่มีคนไม่ชอบเยอะที่สุดนะครับ ถ้าเป็นในตอนนี้นะครับ skill E ของซิมิตาเนี่ยจะเป็นการใส่ shield ให้เพื่อน 25 หน่วยนะครับ ข้อดีของ shield 25 หน่วยนี้ก็คือถ้าเกิดว่าโดนยิงเลือดลดนะครับ มันก็จะหายไปนั่นแหละเหมือนเลือดปกติเลยนะครับ แต่ว่าพออยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆสัก 3 วินาทีมันก็จะกลับมา regen เต็มเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็จะเป็น 25 ที่เด้งกลับขึ้นมาได้เรื่อยๆ แต่ว่า มันได้ใช้จริงๆ มันได้ใช้ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็คือ ผมมีเพื่อนในทีม 5 คนใช่ไหมผมก็ใส่ shield ให้หมด 5 คนนะครับ แล้วก็จะไม่ได้กดปุ่มนี้อีกเลยนะครับ จนกว่าเพื่อนๆจะตายกันหมดทีม หรือว่าผมตายแล้วกลับมาใหม่อะไรอย่างนั้นนะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันกลายเป็น skill ที่คนแทบจะไม่ได้กดเลย ทีนี้ครับการเปลี่ยน skill E อันนี้เป็นการเปลี่ยนแบบเปลี่ยน skill ไปเลยนะครับ จะไม่มีการให้ shield เพื่อนเหมือนกับที่ผ่านมาอีกแล้ว แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็น skill ที่มีชื่อว่า Proton Barrier นะครับ เราลองนึกถึง barrier ของ วินสตันละกัน ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ คือมันยังไม่มีภาพหรือว่ามีข้อมูลออกมาให้ดูชัดนัก อันนี้คือจากที่ฟัง ผู้พัฒนามาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เราลองนึกถึง barrier ของวินสตันนะครับ คือเซมิตาเนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่ในแนวหลังซะส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมีไลฮาร์ดหรือว่าจะมีซาเลียหรือว่าแท้งหรือว่าแม้แต่โซเจอร์26ซึ่งยืนอยู่ในแนวหน้านะครับ ด้วย skill Proton Barrier อันนี้เนี่ยเซมิตาจะทำการยิงไปข้างหน้าเหมือนการกดคลิกขวานะครับที่ชาร์จเป็นลูกใหญ่แล้วก็ยิงพุ่งออกไป แต่ว่าจะเป็นในลักษณะของก้อน barrier หรือลูก barrier นะครับยิงออกไปข้างหน้าครับ เพราะฉะนั้นครับก็ไลฮาร์ดก็จะสามารถพักโล่ได้ระดับหนึ่งผมเข้าใจว่า ถ้าเกิดว่าเขาเปรียบเทียบว่าคือเขาเปรียบเทียบมา2อย่างก็คือให้นึกถึง barrier ของวินสตันหรือว่าโล่ของไลฮาร์ดนะครับนั่นหมายความว่าเจ้าลูกกลมๆอันนี้เนี่ย barrier อันนี้เนี่ยมันน่าจะสามารถพังได้เช่นกันนะครับ แต่ก็น่าจะมีประโยชน์กับทีมพอสมควรครับ คือ ต้องรู้ว่ามันจะใหญ่แค่ไหนนะครับ มันอาจจะใหญ่พอที่จะสามารถใช้แทนโล่ในระยะสั้นๆได้นะครับ แล้วก็คิดว่าในส่วนของ cooldown ก็คง ใกล้เคียงกันกับ barrier ของวินสตันนั่นแหละถ้าดูจากความสามารถระดับนี้นะครับ ต่อมาครับส่วนสุดท้ายคือสกิล Ultimate ครับ อันนี้เป็นอะไรที่ผมว่า peak ที่สุดแล้วนะครับ เป็น เรื่องใหม่เลยล่ะของสกิล Ultimate นะครับ คือเดิมทีเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าพอเสียจุด A ไปใช่ไหมหรือว่าการเล่นในโหมด Capture เนี่ย Ultimate Teleport เนี่ยใช้แทบไม่ได้เลยนะครับ ก็มีการเปลี่ยน ครั้งใหญ่นะครับ พอ เราเก็บแต้ม Ultimate วิธีการเก็บแต้มก็เหมือนทุกตัวละครก็คือยิงทำแต้มอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็พอได้ Ultimate เต็มเนี่ยสามารถกด Q ครับเพื่อวาง Teleport ได้ครับ ซึ่งมันจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนครับก็คือถ้าเรากด Q ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าจะคิดไม่ออกนึกถึงกำแพงน้ำแข็งของเหมยครับที่พอกด E ครั้งแรกมันจะตั้ง เป็นหน้ากระดาน แต่ว่าพอกด E ครั้งหนึ่งจะกลายเป็นแนวลึกนะครับ อันนี้จะคล้ายๆกัน กด Q ครั้งแรกเป็น teleport ครับ ก็วางเหมือนเดิมนะครับ กด Q ครั้งหนึ่งจะกลายเป็น Shield Generator ครับ ซึ่งจะสามารถให้ shield กับเพื่อนทุกคนในรัศมีนั้นได้นะครับ วิธีการใช้ก็จะเหมือนกับ teleport เลยก็คือ มันยังคงคอนเซปต์เดียวกันก็คือ Symmetra skill Ultimate เนี่ยจะเป็นการ สร้าง device สร้างอุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง และจะต้องหาที่ซ่อนให้ดีนะครับแล้ว Shield Generator เนี่ยก็จะเป็นการวางเจ้า Generator อันนี้เอาไว้นะครับ เพื่อนๆที่อยู่ในบริเวณเนี่ยจะได้รับ shield นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า shield อันนี้ก็จะเหมือนกับสกิล E อันเก่านะครับ แต่ว่าจะให้ได้มากกว่า ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ ถ้าให้ผมเดาผมคิดว่ามันควรจะ Ultimate เหรอ มันก็ควรจะ100 101 150ประมาณนี้ครับ แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ในบริเวณน่ะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ก็คือพอโดนยิงใช่ไหมมันก็จะหายไปนะครับ แต่ ถ้าเขายังอยู่ในบริเวณนั้น มันก็จะ regen กลับขึ้นมาเหมือนกับ shield อันเก่าที่เคยให้ในสกิล E นะครับ ในสกิลส่วนนี้ครับก็จะทำให้ Symmetra นั้นสามารถเล่นได้ในสถานการณ์ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ ก็คือถ้าหากว่าอยู่ในจุด A นะครับแล้วมีทีมป้องกันอย่างเงี้ยโดยปกติแล้วอาจจะใช้ teleport แต่ว่าถ้าเราเห็นว่าเฮ้ยเรามี Mercy อยู่แล้ว Mercy สามารถใช้ ชุบชีวิตได้นะครับ การใช้ teleport ก็อาจจะไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ เราก็สามารถวาง shield generator เพื่อให้ทีมนั้นสามารถบุกได้ เช่นใน Kings Row ก็จะมีที่ซ่อนอยู่มากมายในห้องในอะไรก็ว่าไปนะครับ ทีนี้ครับเราก็ต้องมาดูว่าเจ้า Shield Generator อันนี้เนี่ยมันจะให้พื้นที่ที่ไกลแค่ไหน ให้ shield ที่เยอะแค่ไหน แต่ว่าฟังดูแล้วก็น่าจะมีประโยชน์นะครับ แต่ว่า ตัวละครที่เป็น builder ตัวอื่น เช่น ท็อปยอนนะครับ ก็น่าจะต้องมาช่วยกันตั้งป้อมป้องกันกันมากขึ้นนะครับ แล้วต้องรอดูด้วยว่ามันจะมีผลกับพวกป้อมไหม แต่คิดว่าคงไม่นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นกับ player อย่างเดียว สำหรับทั้งหมดนี้ที่ผมพูดมานะครับ ก็จะเข้า PTR ในช่วงเวลาเร็วๆนี้ ผมก็เลยรีบเอามาบอกให้นะครับ แล้วก็ผมอยากรู้ครับว่าเพื่อนๆคิดยังไงนะครับ กับทั้งหมดนี้ที่ผมว่ามา มีเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ส่วนสุดท้ายเลยจะไม่เกี่ยวกับ Symmetra แล้วนะครับ ก็คือจะมีเรื่องของระบบหาทีมเพิ่มเข้ามาอีกนิดหน่อยนะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดมันจะคล้ายๆกับ Hero of the Storm อะครับที่เราจะสามารถประกาศได้ว่าเฮ้ยเรากำลังหาทีมอยู่นะใครอยากเข้าทีมกับเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นปุ่มที่น่าจะเป็นการประกาศนะครับว่าเรากำลังหาทีมอยู่นะครับก็จะได้ คุยกับเพื่อนได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคคิดว่าครบแล้วนะสำหรับทั้งหมดนะครับอาจจะมีตกหล่นไปบ้างก็ขอโทษก็แล้วกันก็มันมาค่อนข้างดึกนะครับตอนนี้มัน 2:30 แล้วอาจจะมีงงๆไปบ้างเหมือนกันสุดท้ายนะครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ด้วยกับร้านเกม Steam Store นะครับอย่าลืมไปกดไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ผมด้วยแล้วก็ส่วนใครก็ตามนะที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมหรืออยากเพิ่มเติมอะไรให้ผมรู้นะครับรวมไปถึงใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลง Symmetra ที่เป็นระดับของการ rework เลยนะครับก็คอมเมนต์บอกเอาไว้ก็แล้วกันแล้วก็สถานีต่อไปนะครับที่เราจะได้เจอกันแน่ๆนั่นก็คือการเปลี่ยน skill ของ Mercy นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะใกล้แค่ไหนนะครับเราดู Symmetra ก่อนครับ PTR ใกล้เข้ามาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ